วิธีการเช็ค Input Output ใน ตัวแขนกลนะครับ เดี๋ยวผมปรับกลับคืนเป็นโหมด manual ก่อนนะ อขออนุญาตปรับกลับคืนเป็นโหมด manual manual ก่อนนะครับ ก็บิด selector switch แล้วก็ปรับเป็นโหมด manual ครับ แล้วก็กด alternate all แล้วก็บิดกลับ มันก็จะถามว่าตอนนี้เป็น ที หนึ่ง แล้วมันจะถามว่า confirm firm หรือเปล่าอ่ะมันไม่ถาม นะครับ มันไม่ถาม ก็ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราจะเช็ค output ของ output input ของ KUKA เนาะ ถ้าเราจะเช็ค output input ถ้าเป็น input ก็คือต้องหาไฟบวกไปจิ้มที่ตัวอันนี้เลย มันถึงจะรู้ว่า อ่าตัวนี้คือ input อ่ามีสัญญาณเข้ามานะครับ มีสัญญาณเข้ามาก็คือว่าสมมุติว่าเราจะเช็คว่าเราเขียนโปรแกรม พี แอล ซี หรือเรามีสวิตช์ปุ่มกดอะไรเงี้ย เราก็จะเอาอ่าสัญญาณไฟบวกเนี่ย ไปจิ้มที่ตัว ไอ โอ ตรงนี้ อ่าได้เลย แต่ถ้า อ่าแต่ถ้า อ่าในกรณีที่เราเช็ค output ก็คือสั่งให้ output ออกจาก แขนกลได้เลย แต่ถ้าเป็น input ต้องเอาสัญญาณไฟไฟบวกมาจิ้ม ที่ตัว ไอ โอ ครับ อ่ะทีนี้เราจะเช็ค input ของ อ่าไอ้โทษทีทีนี้เราจะเช็ค output ของ แขนกล ให้เราไปที่ ตัวรูปแขนกลนะครับ แล้วก็ ไปเช็ค ที่ input status ไอ้โทษทีไปที่ display นะครับ แล้วก็เลือก digital ไอ้ input output อ่ะเลือก input output แล้วก็เลือกอ่า digital output มันจะมันจะขึ้นหน้านี้ให้เรา อ่ามันจะขึ้นหน้านี้ให้เรา มาดูอ่า output ก่อนนะครับ อ่าผมจะเลื่อนไป output ที่สองร้อยหนึ่งนะครับ อ่ะเลยป้าย อ่าวิธีการสั่ง output วิธีการสั่ง output ก็คือกด กดแป้นทั้งหลัง แล้วก็กด value ตรงนี้ แต่ว่าเราต้องเลือกก่อนนะ ต้องเลือกสมมติว่าเลือก ไอ โอ สองศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็กด value อ่าเดี๋ยวนะ ปึ๊บ สังเกตว่ามันกดไม่ได้ใช่ไหม กดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เข้า Expert อ่า มันออกจาก Expert แล้วเดี๋ยวเราเข้าโหมด User Group ก่อน Configuration User Group Expert พิมพ์ KUKA อ่า แล้วก็นี่ value จะใช้ได้แล้ว ทีนี้ ก็อ่ากด แล้วก็กด value เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้เรารู้แล้วล่ะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสั่ง gripper หนีบหนีบจับหนีบจับได้แล้วคือ สองร้อยหนึ่ง เรามาดูที่ เจ้าตัว I O ที่ต่อพ่วงข้างนอก นี่ครับ เราจะเห็น output ตรงนี้นะครับ ติดนะครับ output output ทีนี้ตัวนี้เป็น input นะครับเอ่อขออนุญาต อีกทีหนึ่ง ผิดจุดนะ ตัวนี้จะเป็น input นะครับ ฝั่งนี้เป็น input จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นต้นไป นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น output นะครับ ตรงนี้เป็น output นะ ไฟที่ออกเนี่ยเป็น output จะเริ่มตั้งแต่ สองร้อยหนึ่ง เป็นต้นไป มีแค่นี้ พอ